สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ พบกับผมนะครับ วิถีเขยมอญนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ทำการเก็บเงาะ หลังบ้านไปแล้ว ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูเนี่ยผมเก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง เพียงแต่ว่าที่วันนี้ต้องเก็บอีกเนี่ยมันมีส่วนที่ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันยังไม่สุกนะครับ แล้ววันนี้มันสุกแล้วก็เลยต้องเก็บให้หมด แต่ก็ยังมีเหลือบางส่วนนะครับที่ ยังมีค้างอยู่บนปลายยอดนะครับ ซึ่งมันสูงมากเกินนะครับ ผมเก็บไม่ได้ เดี๋ยวต้องหาไม้ที่ ยาวกว่านี้แล้วมาสอยอีกทีหนึ่งนะครับ เงาะนะครับที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นเงาะทองผาภูมินะครับ แต่ผมไม่ได้แกะให้ทุกๆคนดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะให้ดูว่าที่ผมบอกไปเนี่ยว่าเงาะทองผาภูมิเนี่ยเนื้อมันร่อนนะครับกรอบหวานอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับเงาะทองผาภูมิครับ ผมจะแกะให้ดูเลยนะ ผมขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกในการแกะหน่อยนะครับ อุ้ย โอ้ยเกือบหล่นครับ โอเคเกือบไปแล้วครับผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเนื้อมันร่อนจริงหรือเปล่าเนี่ยแค่ผมแงะแค่นี้ครับดูเห็นไหมครับ ทุกคน เห็นไหมฮะ แค่ดึงแค่นี้มันก็เนื้อมันก็ร่อนแล้วครับ ผมขออนุญาตใช้มือนะครับมือผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับเวลาเรากินเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่แกะเรากินใส่ไปในปากเลยเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะหลุดร่อนมา โดยที่เนื้อเนี่ยมันจะไม่ติดกับเมล็ดเลยนะครับ ซึ่ง เป็นเงาะที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่เวลามาเที่ยวทองผาภูมิแล้วเนี่ยชอบซื้อกลับไปรับประทานนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ผมไม่ต้องซื้อหลังบ้านผมเนี่ยปลูกไว้4ต้นนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตกินนะครับ วันนี้มีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ที่ผมเนี่ยตั้งใจที่จะทำซึ่งตอนนี้บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณหลังบ้านเนี่ยใบไม้นะครับ มันร่วงหล่นลงมาเยอะ นะครับ ผมก็เลยคิดได้ว่าอยากจะใช้ใบไม้ตรงนี้นะครับ เอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยหมักนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นใบอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ ถ้าอยากจะทำเนี่ยก็สามารถที่จะเอาใบไม้หรือว่า กิ่งไม้ที่มันเล็กๆนะครับ ก็มาหมักได้เป็นปุ๋ยได้เหมือนกัน ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะ ทำ ปุ๋ยหมักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าใบไม้มันเยอะขนาดไหนเนี่ยครับดูครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ กิ่งไม้เนี่ยหรือว่ากิ่งเงาะที่ผมตัดแต่งแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาสุมไว้ที่โคนต้นเงาะเพื่อ เวลาเจอฝนเจอแดดเนี่ยพวกกิ่งเงาะหรือว่าใบเงาะที่อยู่โคนต้นเงาะของผมเนี่ยมันก็จะย่อยสลายไปเองนะครับ แต่ส่วนที่อยู่นอกเหนือ บริเวณด้านนอกนะครับ ที่เป็นพวกลูก ผลแล้วก็ใบเนี่ยที่มันเริ่มเน่าเปื่อยแล้วเนี่ยผมก็จะกวาดๆนะครับ แล้วก็เอาไปกองไว้ตรงนู้น นะครับนู่น ตะข่ายสีฟ้าที่ผมล้อมเอาไว้เนี่ยครับ ซึ่งผมจะเอาใบไม้นะครับ แล้วก็ ลูกของเงาะลูกเงาะเนี่ยครับที่มันเริ่มเน่าเนี่ยเอามาหมักไว้ในบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมหมักไว้หลายครั้งแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็เอาไปใช้ใส่โคนต้นทุเรียนบ้างนะครับ ใส่โคนต้นมะนาวบ้าง แล้วก็ พวกกะเพราบ้าง ในส่วนของหลังบ้านของผมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นการปลูกผักสวนครัวเอาไว้นะครับ บางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มาเด็ดกะเพราหรือว่าเก็บพริก นะครับ แล้วนี่เป็นปุ๋ยหมักที่ผมใส่โคนต้นทุเรียนไว้แล้วเนี่ยครับ อันนี้ผมใส่โคนต้นทุเรียนไว้ รู้สึกว่าจะใส่ไปสัก เดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะครับ แล้วก็มะนาว พื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่ปลูกเงาะเอาไว้เนี่ย มันจะปลูกอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าแสงแดดมันไม่ได้นะครับ เพราะต้นไม้มันต้องการแสงแดดเพื่อไปปรุงเป็นอาหารในการเจริญเติบโต อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนอีกหนึ่งต้นที่ปลูกเอาไว้ ช่วงหน้าฝนเนี่ยปัญหาเรื่องหอยทากนะครับ จะเยอะหน่อย แต่ว่าผมจะไม่ใช้ยาในการกำจัดหอยนะครับ เพราะว่า เราไม่อยากจะใช้พวกเคมีในพื้นที่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว หมดฝนก็ไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ เพราะว่าเราปลูกไว้รับประทานในครอบครัวไม่เครียดเท่าไหร่ นะครับ นี่เป็นต้นทุเรียนอีกหนึ่งต้น ผมก็จะเอาปุ๋ยหมักเนี่ย นะครับ ปุ๋ยหมักที่ผมหมักด้วยใบไม้เนี่ยมาคลุมหน้าดินเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริก นะครับ เวลาคุณแม่มาเก็บพริกก็จะเก็บตรงนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยทำงานประจำก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้าสวนหลังบ้านมากสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะมาทำเนี่ยในคลิปที่แล้วก็ตัดหญ้าไปแล้วเนี่ยเริ่มยาวเยอะเพราะว่า ช่วงนี้ต้องบอกว่าฝนตกทุกวันนะครับวัชพืชมันก็จะโตเร็วหน่อย เนี่ยครับเห็นไหมหญ้าเต็มไปหมดเลย เยอะมาก เนี่ยใบไม้เนี่ยครับพวกนี้เต็มเลยเห็นไหมครับ ซึ่งพวกนี้เราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับ เราจะกวาดกองๆนะครับ เพื่อเอาไปทำปุ๋ยหมัก เดี๋ยว ยังไงแล้วเนี่ยผมขอตัว ไปกวาด ใบไม้นะก่อนนะครับ โอเคครับทุกๆคนตอนนี้ผมก็ได้ กวาดใบไม้นะครับรวบรวมใบไม้เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เอาไปกองไว้ตรงนู้นหมดแล้วนะครับ ส่วนกองใบไม้นะครับที่ผมจะมาหมักวันนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามีใบไม้อย่างเดียวนะครับก็จะมีกิ่งไม้ มี ผลเงาะนะครับที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมา ทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับเนี่ยอย่างกิ่งไม้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆนะครับมันจะย่อยสลายได้เร็วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะย่อยสลายได้ช้าเพราะนั้นเนี่ยผมจะ คัดเอาเฉพาะกิ่งเล็กๆแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีใบไม้นะครับมีเศษหญ้าหรือว่าเศษฟาง นะครับฟางข้าว ก็ สามารถนำมาหมักเป็นปุ๋ยหมักได้ นะครับ ใบไม้ที่ผมมาทำปุ๋ยหมักเนี่ยผมทำไปหลายรอบนะครับในส่วนที่หมดไปแล้วเนี่ยผมก็จะไปใส่ ผักสวนครัวที่อยู่ ทางนู้นนะครับเดี๋ยว ผมเนี่ยจะมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ เป็นจุลินทรีย์ ที่ผมเนี่ยทำเองนะครับ ไอจุลินทรีย์ตัวนี้มันเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายพวกใบไม้กิ่งไม้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยก็เอาน้ำเนี่ยรดธรรมดาก็ได้ ซึ่งผมเนี่ย ก็ต้องขอบอกก่อนว่าผมจะไม่มีการเผาหรือว่า เอาพวกเคมีมาใช้ในพื้นที่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวไปผสมจุลินทรีย์ก่อนนะแล้วก็มาลดราดก็กองใบไม้ที่ผมเตรียมมาไว้นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เตรียม เจ้าตัวน้ำจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอตัวไป ลดราด จุลินทรีย์ภายในกองใบไม้ที่หมักไว้ก่อนนะครับไป เนี่ยครับหลังจากที่ผมใช้เจ้าจุลินทรีย์นะครับลดราดลงไปในกองปุ๋ยหมักแล้วเราก็ ปล่อยเลยนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับกองปุ๋ยหมักเลย ถ้าความชื้นมันไม่เพียงพอเนี่ยการย่อยสลายเนี่ยมันจะช้าลงแต่ถ้าเกิดว่ากองปุ๋ยหมักเราเนี่ยมันมีความชื้นมากพออยู่แล้วนะครับเราก็ ไม่ต้องไปรดน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะ ย่อยสลายของมันเองนะครับ เวลาในการหมักเนี่ยจนกว่าจะย่อยสลายเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20-30 วัน นะฮะ ปกติแล้วผมจะมีมูลสัตว์ใส่ไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็น ขี้วัวขี้ไก่นะครับขี้ค้างคาวถ้าเราหาได้เราก็ใส่แต่เกิดว่าเราหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดว่าใครทำไว้กลางแดดนะครับถ้าเกิดว่าทำไว้กลางแจ้งเนี่ยผมแนะนำให้มีสแลนนะครับไว้พรางแสงให้กองปุ๋ยหมักด้วยเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ชอบแสงแดดเยอะนะครับ แล้วก็กองปุ๋ยหมักแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอแสงแดดเยอะเนี่ยมันจะแห้งนะครับและการย่อยสลายเนี่ยมันจะชะงัก โอเคครับทุกคนถ้าเกิดว่าใคร ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องวิถีเขยมอญด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยฝนก็รู้สึกว่าลงเม็ดแล้วนะครับต้องเข้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะทำอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ